ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กับผมนั้นไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่า รักผัว
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่มีอะไรครับ แค่อยากจะมาร้องเพลงให้ท่านฟัง เชิญรับประทานทางหูได้เลยฮะ
รับฟังรับฟัง
หลายท่านคงเห็นผมเป็นตลก
โอ้เสียงหวาน
แต่ต้องน้ำตาตก
สุดยอดเลย
ใครเห็นอกเราหน้า
คุณร้องดีมากผมชอบ ชอบจริงๆเลยคนนี้
เสียงเพราะมาก
อดหลับอดนอ
ไม่น่าเป็นตลกเลย
น
เสียงดีแบบนี้
เขาเป็นคนที่
เคยเป็นจริงอ่ะ
มีน้ำเสียง
สัญจรเรื่อยมา
เสียงคุณดีมากเลย
เคยเป็น
ใครๆก็ขายสินค้า
นานแล้ว มีลูกคอไหมลูกคอชื่อดัง
คอขายผ้าด้านหน้าเวที
เป็นแฟนคลับ ชอบอยู่ติดตามอยู่
ติดตามขอลูกคอหนะครับลูกคอลูกคอ
ขอได้เต้นหน่อยชอบไหม
เพราะอื่นทางคม
มี มีแผ่นไหม
มีกรูอีกเดี๋ยวก็เฟี้ยงให้ถาบ
ก็เขาชอบคุณน่ะ
ผม ร้องไม่ได้แล้วครับถ้าคุณยังทำเสียงเอ็ดอย่างนี้
ก็เขาชอบก็โวยวายธรรมดาครับ
ไม่ได้แล้วครับก็ต้องขอฝากนามกับผมเอาไว้กับบทเพลง น้ำตาตลก
โอ้
นะครับผมจะออก สิ้นสิบปีหน้า
สิ้น สิ้นสิบปีแล้วเลย
หล่อปีนี้คงจะไม่มีใครให้ทำ ครับผมก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยครับผมเมธาฟ้าแวบแวบ
ครับ
เพลงเมื่อกี้นี้ก็เพราะ คนร้องก็หน้าตาดีซะเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พูดเหมือนที่บ้านพี่ไม่มีกระจกส่อง
มีครับแต่เมธาทุบแตกหมดแล้ว
เอ้ากระจกไม่มีก็ไปชะโงกหน้าที่ที่โอ่งสิ
เสียใจด้วยบ้านเมธาไม่มีโอ่งน้ำมีแต่หินอ่อน
อ่อนล้างหน้านะ
ล้างตีนครับ
ผมนึกว่าส่องไม่ได้
ครับผมเอ่อเมธาต้องขอกราบลาไปก่อนอขอสวัสดีคุณแม่ด้วยที่ลากลับไปก่อนตอนเมธามาพอดี
เขาไปเข้าห้องน้ำ
อืมใช่เหรอห้องน้ำมีสองห้องไปเจ็ดแปดคนเลยทีเดียว
เดี๋ยวได้กลับ
ขอบคุณมากที่เอ่อให้เกียรติเมธา ครับผมก็เดินทางกลับกันระวังระวังแล้วกันนะฮะ
ปลอดภัยสิ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยถึงบ้านเจองูล้อ
ไปแกล้งเขาอ่ะพี่อ่ะ
พูดเล่นครับผมขอกลับไปขอให้เอ่อรวยๆนะฮะ อันนี้ก็เมธาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาไว